สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะพามาดูรีวิวเคสคนไข้จริงนะคะ ที่เข้ารับการรักษากับทางคลินิกค่ะสำหรับคนไข้เคสนี้นะคะ คนไข้เป็นสะเก็ดเงินนะคะ บริเวณลำตัว แขน ขา เล็บมือ และบริเวณหนังศีรษะนะคะ ซึ่งก่อนเข้ารับการรักษากับทางคลินิกนะคะ คนไข้ใช้ยาทาภายนอกที่มีสเตียรอยด์ผสมอยู่ โดยใช้ยามาต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 4 ปีไม่เคยหยุดยาเลยนะคะ ก่อนหน้าที่คนไข้จะเข้ารับการรักษากับทางคลินิก คนไข้เพิ่งหยุดยาไปได้ 1 อาทิตย์นะคะ หลังจากหยุดยานะคะ คนไข้มีอาการผื่นเห่อแดงทั้งตัว และมีอาการปวดแสบปวดร้อนร่วมด้วยนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ คนไข้เข้ารับการรักษาด้วยการใช้ยากิน ยาทาภายนอกกับทางคลินิกนะคะ ต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลา 3 เดือนแล้วนะคะ โดยอาการปัจจุบันของคนไข้นะคะ ผื่นบริเวณขาของคนไข้ก็คือผื่นแห้งและหายไปแล้วนะคะ ส่วนบริเวณลำตัว แขน หนังศีรษะและเล็บนะคะ อาการโดยรวมคือกำลังเริ่มแห้งลงตามลำดับนะคะ ซึ่งคนไข้เคสนี้นะคะ เป็นคนไข้ที่ค่อนข้างมีวินัยในการดูแลตนเอง งดอาหารแสลงตามคำแนะนำของหมอได้อย่างเคร่งครัดเลยนะคะ ซึ่งจะส่งผลทำให้อาการของโรคสงบลงได้เร็วนะคะ และปัจจุบันนี้คนไข้สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ โดยไม่มีความวิตกกังวลแล้วค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาผื่นคันสะเก็ดเงินลมพิษ หรือโรคผิวหนังเรื้อรังต่างๆนะคะ สามารถทักเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้ที่เพจด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ